วันนี้ก็มาพบกับช่างเอนะครับ วันนี้เรามา โม วงเลื่อยวงเดือนเจ็ดนิ้วของจีนนะครับ อันนี้เอามาเป็น คอยทองแดงนะครับเอ้ยคอยมีเนียมนะครับ ที่ติดตัวมาแล้วก็เสียไปแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาโมนะครับ เราใส่ อ่าคอยเราพันทองแดงใหม่นะครับ ทุ่นเราก็ใส่ของ makita นะครับ รุ่นนี้จะใส่ทุ่นของ makita ได้นะครับ makita แท้นะครับ เราขายอยู่ห้าร้อยบาทครับ มือสอง ถูกๆนะ แล้วก็โมใช้งานหนักได้แล้วนะฮะ ข้างในเป็นไส้ทองแดงนะครับ ถือว่าคุ้มครับ งานนี้นะฮะ ลองได้ครับ ครับ นะครับ ใช้ได้เลยครับ ไฟไม่แลบไม่อะไรนะครับ ก็มีนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าการเสียดสีของถ่านกับทุ่นนะฮะ ก็ปกติทุกเครื่องต้องมีนะฮะ แรงกันเลยครับ ครับ ครับ ครับเอาไปใช้งานหนักได้สบายครับ โอเคครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับช่าง เอ หรือใครจะมี เครื่องเก่ามาให้ช่าง เอ ดูหรือโมให้ก็ลองเอามาดูได้นะครับ เอามาเช็คก่อนได้นะครับ โอเค ขอจบจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ